โอเคนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผมมาทำหน้าที่แทนบอยเรสซิ่งนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมรถในงาน อ่าโตโยต้าพิสพิสพิซซ่าอะไรดีละ เป็นการขับเคลื่อนแห่งความสุขนะครับโอเค เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันเลย อ่ะ
พี่ก็ถ่ายถ่ายแผนรถแล้ว มีรถมากมายเลยนะ ถ่ายแทนก็ได้ จะมีตังค์ซื้อไหมเนี่ยชาติเนี่ย
โอเค เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ด้านนี้เป็นโซนโซนอ่าเป็นเวทีของโซนของดารานะ ดาราจะมาขึ้นคอนเสิร์ต ก็เมื่อเช้านี้ก็มีคุณโตโน่นะ คุณโตโน่มาแป๊บเดียวกลับไปแล้ว
มันก็จะเป็นบรรยากาศ นี่เลยก็ได้พี่ แต่วันเนี้ยวันเนี้ยพี่เจ๋เลี้ยงชา
ก็มีของเยอะแยะมากมายเลยนะ <coughs> มีทั้งของกินของใช้ ของกินของใช้แล้วก็เป็นต้นไม้ นู่นๆสวยนะพี่ นะ บ้านและสวน อยู่ บ้านและสวนอยู่คู่กันได้ พี่ก๊อฟกดอ่านเลยใช่ปะอุ้ยเสียงมัน เสียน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 จริง โอเค ทีนี้เราก็มาถึงโซน อ่าโซน blessing นะโซนกระบะ โซนของแต่งเออโซนของแต่งก็จะมียาง ยางของอะไรนะพี่ ยางของอะไรไม่รู้ ยืนยืนเพจเอาแถวนี้ก็ได้พี่ ใช่แล้วก็มียางมีของแต่ง ของแต่งมากมายใช่
เมสเตอร์
พี่รถผมชอบคันนี้นะผมชอบซูเปอร์นะ โอ้ยของแต่งเขาค่อนข้างที่จะแบบ ข้างในเขาจัดเต็มจริงนะ
เรามองไม่เห็นนะเพราะว่า
ใช่ปะ
กระจกมันสะท้อน
ไม่เห็นเนาะ
มองไม่เห็นกระจกสะท้อน
ได้ได้ครับขอขอบคุณครับ
อ๋อไปถึงพี่ครับ
ครับ ข้างในก็จะเป็นพวงมาลัย มีแคมมีมีโลมีบาร์ด้วยมี roll bar ด้วย ใส่สวย สวยสวยอะ ก็ดีนะครับมีมีมีพี่เขามีพี่เขาแนะนำให้นะ ก็จะมีรถหลายหลายคันเลยนะครับที่แต่งจากหลายๆสำนักนะ มีด้านนี้นะครับมีมีมีเกมด้วยพี่ มีเกมด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นเกมนะ <laughs> เกมทดสอบเล่น เอาเป็นว่าผมผมผมไม่เล่นดีกว่าผมเล่นไม่เป็นพี่ อันนี้ด้านด้านนี้มาดูยางแล้วกัน กดสองทีนะสองที เบรกนะเป็นเบรก เบรกหลายๆรุ่นเลยนะสวยสวยงามสวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ดูดูว่าเบรกนี่ โอ้ยมีแต่ของสวยๆเลยนะ
น็อตครับน็อต
สำหรับในกลุ่มนะครับกลุ่ม Battle นะครับใครสนใจก็ ดูกันได้นะครับ ใครสนใจก็มาดูกันได้นะครับงานมียี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะถึงยี่สิบเจ็ดกันยานะ โตโยต้าพิสต้า การขับเคลื่อนแห่งความสุขนะครับ สวยนะ สวยมากเลย น่าโดนน่าโดน
สายซิ่งไม่ควรพลาด
ครับพี่
ก็บัวชวนให้ก็ได้ทีหลัง
นี่ แล้วก็มีเสื้อกลุ่ม อืม ของแต่งนะครับหลากหลายเลยใคร ใครเป็นสายซิ่งนี่ไม่ควรพลาด เฮ้ยสวยนะงาน Kevlar นะ ไม่แพ้อากานะเลยนะโมโตซ่า ฝาโปร่งสวยนะ Kevlar อย่างสวยตัวนี้สวยกว่า
ใช่เหนียง
โทษครับ
เลยครับพี่
โทษนะครับโทษนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อืม พี่พี่กลุ่ม Battle นะครับน่าน่าน่าสนใจนะ ถ้าอยากจะเจ็บหรืออยากจะเสียตังค์ก็มาได้เลย
ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
ครับมีส่วนลดมามาดูกันได้นะครับงานมีวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยานะ
ของที่อยู่ในรถคันนี้ครับก็คืออยู่ที่ร้านเนี่ย
โอเค นี่ครับ ถ่ายถ่ายพี่เขาเลยนะ ได้
ของที่อยู่ในรถคันขาวดำนะครับ
คันขาวนะครับอ๋อวีโก้นี่นะครับพี่
รีโวนะครับ
วีโว โอเคแล้วก็มาดู อะไรนะพาเบรก ไป ส่วนนี้ก็จะเป็นช่วงล่างนะครับ ใช่ โอ้ยสวยนะสวยนะช่วงล่างมีหลายๆแบบนะครับเป็นไฮดรอลิก เอ่อผมก็ไม่รู้ค่อยรู้ เรื่องรถซิ่งสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทุกคนก็ฝากดูในภาพเอาแล้วกัน <laughs> วันนี้ผมมาทำหน้าที่แทน BoyRacing นะครับ อ่าเดี๋ยวพาทุกคนมาชม อืม ใช้ได้เลยนะ
กระบะสายซิ่งไม่พลาด
สวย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 มีแต่ของสวยๆนะครับ ของสวยๆดีๆทั้งนั้น ใช่ส่วนด้านหน้าเราก็เป็นเบาะนะครับ ร้านเบาะ เรารับทำแคปล่าด้วยเว้ย โอ้ยเบาะเบาะเบาะแคปล่านี่ก็สวย ดูงานดูงานใกล้ๆเลยครับ เห็นไหมชัดไหม นั่นพี่
ได้อยู่
ปรับปรับแสงขึ้นหน่อยก็ได้นะ ใช่ โอ้ยสวยสวยงานสวย นี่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 บ้างพี่นี่บ้างพี่ นี่บ้าง สวย ดูดูใกล้ๆได้พี่ดูใกล้ๆดูงานใกล้ๆ สวยเห็นไหม
เห็นอยู่
อุ้ยไกลเกินปะไกลเกินปะพี่
มันค่อนข้างเงา
สวยสวยสวย
มองเห็นคนถ่าย
สำหรับป้ายร้านนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับเป็นทั้ง ไลน์ Facebook แล้วก็ ไอ จี นะครับ ไปฝากร้านแค่นี้รับประกันสินค้าด้วยนะครับหกเดือน อันนี้อะไรเนี่ยพี่อันนี้เป็นเครื่องเสียงหรือเปล่าเนี่ย เออผมผมไม่รู้จักเหมือนกัน แล้วมันคืออะไร
จอ
จอปะ เออจอจอจอเออใช่จอติดในรถใช่
ถ่ายไปยัง
โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับดู vivo หน่อยนะดูของแต่ง vivo หน่อยนะ จากชุดหน้าเลยครับหน้าเครื่องเลยครับ โอ้โหมีหม้อน้ำนะครับได้เป็นชุดไทเท เยอะมากเลย อืม เนียนเลยครับดูดูฝาสูบพี่มาดูใกล้ๆอืม ฝาสูบครับเป็นสีที่แบบ สวยนะ
ไล่น็อตด้วย
ใช่ใช่โอ้คันนี้ดูน่าจะไล่น็อตมาทั้งคันนะฮะ อืมปากโบ โหใหญ่ด้วย นี่นี่นี่ดูด้านนี้เลยพี่ โอ้ โตเอ็มปักฝาครอบ สวยๆอย่างนั้นนะครับสำหรับเจ้าของรถเนี่ยน่าน่าจะเป็นทางนี้นะครับ
ร้านร้าน
ทางร้านน่าจะเป็น Winner Racing Shop นะครับตังหัดใหญ่ อ่า สำหรับใครที่สนใจของอะไรแต่งก็ ไปไปทางร้านนี้ได้เลยนะครับนี่ นี่นะครับ เฮ้ย โอเค นี่นะครับเราฝากร้านไว้นะครับเขาแต่งสวยจริงๆ ไป โอเค ผมจะพาไปดูรถนะครับ เดี๋ยวนะพี่ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับพาชมแบบรวบรัดนิดนึงนะครับ โอเคคันนี้คันนี้น่าจะอลังการไปนิดนึง
ว่านี่ก็เอามาโชว์นะยังไม่เสร็จ
<laughs> เออ ผมว่าจะเป็น น่า น่าจะยังโชว์อยู่นะน่าจะไม่ไม่ไม่วิ่งเต็มกำลังเท่าไหร่นะ
ยังไม่
เฮ้ยแต่สวยเลยนะ ดูจากสี สีสีรถสีรถน่าจะเป็นสีเดิมหรือเปล่า ไม่น่าจะเดิมมั้ง นะครับโอ้ยรูปลักษณ์ลักษณะเครื่องนะครับการแต่ง แล้วก็
คาร์บอนอะไร
<laughs> เฮ้ยผมชอบชอบนะคาร์บอนเนี่ยตรงประตูเนี่ยนี่เป็นคาร์บอนนะครับ งานดีมาก
ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นงานหุ้ม
งานดีมาก ใช่ปะผมว่าน่าจะเป็นงานหุ้มนะ ส่วนยางนะยาง สองนิ้วเอง จัดทรงได้ถือว่าโอเคนะถือว่าค่อนข้างที่จะดี ยางสวยล้อสวยนะครับ โลบาร์กันบ้าง นี่เลยข้างหลังเป็นรถ รถซิ่งไทยแลนด์นะ เป็นของอะไรนะ นูป่ะพี่นูทองเหรอ
ธนูทอง
ธนูเหรอธนูทองโอ้โหอ่านยากนะตัวหนังสือ <laughs> สติกเกอร์สวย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  นี่ข้างหลังก็เป็นแผ่นอะคริลิก สวยสวย จริงๆผมอยากให้คุณบอยมามากกว่านะครับ <laughs> วันนี้ทำหน้าที่คุณบอย โอเคมากันที่ อ่ะเจ้า วีโว่กันบ้าง สวยนะคันนี้เก็บสวยนะพี่นี่นี่ดูข้างในดูจากสีข้างในนะ สีแล้วก็พวก ไทเทอย่างเงี้ย พวกฝาเครื่องหรือน็อตน็อตคันนี้รู้สึกว่าจะจะเก็บเยอะอยู่พอสมควรนะครับมีน็อต มีแล้วฝาเครื่องพัดลมเป็นไฟฟ้า นี่นี่นี่พัดลมนะ อืมพัดลมก็เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ปึ๊บ ใช่ ปึ๊บโอ้ยแคปนี่แคปล่าตรงนี้ก็สวยนะครับ แคปล่าอ่ะดูดูจากทรงรถนะแต่ถอยมาหน่อยพี่ จัดจัดจัดดูทรงรถอืมจะได้เห็นทรงรถ สวยนะ ส่วนยางนะครับความห่างของยางนะครับ สี่นิ้วนะ ข้างหน้านี่จะสี่นิ้ว ยางกับล้อนี่เข้ากันมากเลยนะครับยางดำสวย ผมว่าไม่ค่อยรู้เรื่องรถเหมือนกันนะ ไหลๆไปงั้นแหละ <laughs> โอเคนะข้างในก็เป็นเบาะ เบาะอะไรวะเนี่ย ข้างในก็จัดจัดทรงค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะไม่เยอะไม่เยอะไม่ไม่ดูรกไม่ไม่ ไม่รกไม่อะไรดูสวยงามนะ ซึ่งของผมมองรวมๆนะผมว่าสวยงามนะ ข้างหลังก็มี roll bar นิดหน่อย ใช่ข้างหน้าก็เป็นชุดอินเตอร์ จ้ะนี่ดูดูช่วงหลังพี่หลังจะเตี้ยมากเลย สองนิ้วเอง ใช่ระยะนี่สองนิ้วเอง หลังจะเตี้ยมากเลยกับยาง ส่วนดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังอะไรนะ คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมเย้อย่างหล่อนี่นะครับ roll bar ยังสวยอ่ะ
ป้ายแดงนะครับ
ใช่ใช่ส่วนข้างหลังก็เป็น รถซิ่งปากน้ำนะครับแล้วก็พี่ พิเชษยนต์นะ เหมือนพี่ พี่ที่ผมไปรีวิวอ่าพี่ที่ไปไปไปถ่ายรีวิวไททันเลยนะพี่พิเชษยนต์พี่เอพี่เอนะครับ พี่เอไททัน อืม สวยนะคันนี้จัดโซนค่อนข้างที่จะโอเคเลยสวยสวยทุกคันแหละผมว่า
รถซิ่งสวยหมด
ใช่ คันไหนอีกพี่ ปะ คันนู้นปะ
อ่าคันแดง นี่คัน
คันนี้น่าจะวิ่งน่าจะน่าจะจับวิน่าจะวิ่งในสนามใช่คันนี้ดูจากทรงแล้วน่าจะวิ่งในสนามเลยนะ โอ้ย โอเคพี่เวลาพี่โฟกัสตรงไหนพี่จิ้มเลยก็ได้นะ
อ่าฮะ
ถ้ามันเบลอร์ โอเคดูกันหน้าเครื่องบ้างนะครับโอ้ดูพี่พี่ดู หูปากโบโอ้ย ดูดลมได้กว้างมากอย่างใหญ่อ่ะ จริงๆมองไม่เห็นนะถ้าเขาไม่เจาะออกมานะมองไม่เห็นนะ ใช่มาดูกันหน้าเครื่องบ้างนะครับโอ้ยให้ไล่ท่อกัน ผมไม่อยากจะจับเลยครับคันนี้เงามาก โคตรกิฟอ่ะ โอ้ย จริงๆคันนี้มัน ถ้าผมเดานะผมว่าวิ่งมีสิบสาม สิบสี่วิอ่ะ ถ้าจัดทรงนี้นะวิ่งน่าจะ น่าจะได้เลยแหละสิบ สิบสอง สิบสาม สิบ สิบสาม สิบสี่ดิเออสิบสาม สิบสี่หรือหรือคันนี้เขาจริงๆแล้วเขาวิ่งสิบวิวเนี่ย
ก็เผื่อน่าจะสิบวิว่ะเพราะดูจากทรงแล้วอ่ะ
ดูอย่างทรงก็จัดเต็มมากเลยนะโหดูข้างในพี่ข้างในเก็บดีมากเลยอะ นี่ ฝาประตูนี่คือถ้าจอดบนทางด่วนนี่คือเปิดนะครับชักลงไม่ได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย คือถ้าเจอทางด่วนนี่เปิดประตูอย่างเดียว ข้างในก็เป็นกล่องนะอืมพวงมาลัยจัด roll bar นะครับ จัดดามทั้งคันเลยคันนี้ จัดแบตแบตเก็บไว้ข้างในนะครับแบตอะลูกแบตเนี่ยเก็บไว้ข้างในนะครับ โอ้ย เด็ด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 จริงผม เห็นแล้วรู้สึกอยากขี่เลยคันนี้
เห็นอะไรมาช่าง
ใช่ใช่
ช่างแจ็ค
ช่างแจ็คบางยะแพรกนะครับอ่าคนแถวบ้านคนไม่ใกล้ไม่ไกลนะหมายสวยมีโลโก้มากมายเลยนี่นี่นี่ โลโก้มากมายเลยครับ ของกลุ่มไหนกันบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่านเอาเอง
เยอะครับเยอะ
มีอะไรเนี่ยเนี่ยลุงพลหรือเปล่าพี่
อ๋อ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับช่างพลนะครับ อยู่ชัยภูมิแล้วก็ปู่เจ้าดีเซลนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เอออันนี้ผมก็ชอบนะ Big อาร์ ซี เนี่ย ถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควรโอเคนะครับเซตด้านหลังนี่ก็เป็นทึบๆหน่อย อืมดูคันนี้ตีตีตีสมบูรณ์นะพี่นะ
ตีหลบล้อ
ตีสวยสวยมากเลย
แล้วเฟืองท้ายก็จะท้ายเดิม
ใช่เหมือนมันเหมือนตีเข้าแล้วแบบมันดันฝากระโปรงขึ้นอ่ะ ใช่ดูล้อก็แบบ จัดเต็มจริง
ล้อจัดเต็มทางตรง
อืม ถ้าผมว่ามีสิบสิบสิบสามอ่ะสิบสองสิบสามวิอ่ะหรือเขาวิ่งสิบวิก็ไม่รู้ผมเขาไม่ได้ติดป้ายบอกไว้นะครับ
เขาไม่ได้บอก
ใช่ใช่
อาจอาจจะวิ่งต่ำกว่าสิบก็ได้มั้ง
โอ้ยทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยพี่ แล้วก็มีนะครับจัดทรงด้านหลังนะครับ เป็นปีกนะ Kevlar เลย Kevlar Kevlar ทั้งเส้นเลยนะครับ Kevlar Kevlar หมดเลยนะครับ รวมเรื่องฝากระโปรงนี่ครับ งานงานเนียบนะพี่นะ
สวยสวย
รถมาจอดที่นี่คือมีแต่งานแบบ Kevlar ก็ Kevlar สวยมากนะ
เยี่ยมเลย
เออใช่ใช่ใช่ สวยสวยสวย จริงๆเรามามาไวกว่านี้นะครับเจอเจอน้าอะไรนะพี่นะ
เจอน้ำแมง
น้ำแมนนะครับเจอน้ำแมนแล้วก็พี่เอ็มนะครับ แต่ถ่ายไม่ทันนะครับพี่เขากลับไปก่อน โอเคเรามาดูคันนี้กันบ้างนะครับ สวยนะพวงมาลัยจัดดูไม่เยอะนะคันนี้
มันมองไม่เห็นว่ะเพราะว่ากระจกมันสะท้อน
ใช่ใช่เราเราจะไม่เปิดรถของเขามั่วซั่วนะครับเพราะเจ้าของรถคงไม่อยู่ ดูดูดูล้อเนี่ยนี่จัดทรงท่อนะครับออกมาอย่างนี้เลย ท่อนะครับ ปลายไทเทนะฮะอืมสวยว่ะ อูแต่ละคันน่าโดนจริงนะเอาไว้แบบ เอาไว้แบบพาเมียแอบซิ่งนะพี่นะได้อยู่นะ
แต่ว่า
ใช่นะอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ตีอ้วน
เจอด่านตำรวจ
ร้อยโลครับตีอ้วนร้อยโล
เจอด่านตำรวจคงไม่รอด อันนี้ไว้ไว้ซิ่งในสนามนะครับ
อืม เฮ้ยผมว่าสวยนะสวยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำแบบเก็บดีมากเลยแต่ละคันที่มาจอดที่นี่นะครับ
งานเนียนอ่ะ
เป็น มัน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 
งานเกรดเอทั้งนั้นเลย
มันต้องมาเองนะครับสำหรับใครที่สนใจงานนะครับวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมาได้เลยนะครับมีแต่รถจำๆใช่ โหป้ายเป็นป้ายญี่ปุ่นด้วยพี่ ดูดิ ป้ายอะไรเนี่ยบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย
ไปญี่ปุ่นไปรถใหม่รถใหม่
<laughs> นี่เอาเอายัดมา เอายัดใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาจากญี่ปุ่นเลยหรือเปล่านี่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 กระจกนะครับ กระจก ป้ายแต่กระจกนะสวยนะครับ อืม สวยไม่สวยให้เพื่อนๆดู ในรูปเอาเลยแล้วกันนะครับดูในคลิปในวิดีโอผมเลยแล้วกันโอเคนะครับดูยางนะครับจัดทรงยางนะครับคันนี้น่าจะสูงนิดนึงนะประมาณห้านิ้ว จัดทรงล้อ หน้าโอเคนะหน้าสวยหน้าสวยผมชอบคำนี้ตีนดำดี ถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็น ด้านหลังก็จะสี่นิ้ว สี่นิ้วแคบๆสี่นิ้วแคบๆหน่อยนะครับ ใช่ขอบยางก็เป็นยางนิโตะ ใช่ของนิโตะ โหแม็กสวยว่ะพี่ แม็กสวยข้างในวงนะครับ จุดศูนย์กลางเป็นสีสีอะไรไม่รู้ผมบอดสีอะสีน้ำเงินหรือสีม่วงไม่รู้
สีน้ำเงิน
อืมสีน้ำเงินนะสวยสวยสวยนี่จัดทรงได้ หน้าต่ำ <laughs> หน้าสูงนิดนึง หลังต่ำนิดเดียว ถือว่าสวยรวมรวม โอเคนะครับข้างหลังก็เป็น รถซิ่งไทยแลนด์ ใช่ สวยนะ มา พี่พักไว้ก่อนก็ได้พี่ พักไว้ก่อนก็ได้ ใช่ อันนี้เขาขายแล้ววะพี่
อะไรไง อี ที ยู Shop สองขายของ
พี ซี ยู Shop ใช่เป็น พี ซี ยู Shop นะครับของแต่ง รวมของแต่งหลากหลายนะครับ ก็พอมีพอสมควรแหละครับ อืม มาชมกันที่งานได้นะครับต้องมาต้องมา สายซิ่งทั้งหลายต้องมา อืม อ่ะโอเคเรามาดูคันนี้กันบ้างนะครับกับ Toyota Yaris นะครับ ดูคันนี้กันบ้างคันนี้ ทำไม่เยอะครับเน้นออปชั่นดูดูจากทรงแล้วน่าจะเน้นออปชั่นสวยนะครับ ฝาโปร่งเป็น Kevlar กับจัดทรงด้านล่างนะครับข้างล่างเป็น Kevlar สวยนะครับ
สเต็ปรถบ้าน
เออสเต็ปรถบ้านแอบซิ่ง
ข้างในก็
ล้อล้อดูแบบไทเทนะกับข้างในกับจัดไม่เยอะนะข้างใน ข้างในดูแบบบ้านๆนะ
เดิมๆเลยล่ะ
น่าน่าจะใช่ใช่ ดูแบบ
รถบ้านแอบซิ่ง
ใช่รถบ้านแอบซิ่ง ด้านหลัง พี เอส พี เอส พี
พี เอส
พี เอส พี Shop <laughs> ได้เป็นรถรถเจ้าของร้านแต่งหรือเปล่า
พี
ไม่ว่ากันค่ะเดี๋ยวหกล้มนะคะก็ได้เลยนะ
แวะดูกันบ้างครับเป็นหม้อน้ำนะ ของแต่งนะ อินเตอร์ยังสวยเลยครับ ร้าน นี่ป้ายร้านหรือเปล่าครับพี่ โอ้ย นี่นะครับ สายซิ่งนะครับหรือกลุ่ม battle ของเรานะครับ ชอบก็มาจัดกันได้นะพวกพี่ๆวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ของแต่งหลากหลายเลย อืม ดูเก้าอี้ขนาดเก้าอี้ยังเป็นแคปล่า เก้าอี้เขานั่งนะ
สองแจก
โอเคครับพี่
นะคะตัวนี้เนี่ยจะมีฟองน้ำแถม
สวยๆเลยนะครับ
ฟองน้ำนี่เสริมอุ่นก็ได้นะคะไว้ใช้สำหรับใช้กับ
ใครที่ชอบจัดทรงภายในนี่
ใครบอกว่า
แวะมาได้เลย ตัวนี้เป็นแบบโบสวยครับพี่ ข้างล่าง
แชร์ให้กับทุกท่านได้ชมกันด้วยนะว่า
ส่วนป้ายร้านก็เป็น A A อะไรวะพี่ เอ ที ป่ะ เอ ที พี ป่ะ
ก็จ่ายสเปรย์ของเราค่ะตัวนี้เป็น
บี อาร์ ซี
คุณอยากได้ใช้เป็นสเปรย์ไหน
ป้ายร้านเป็น เอ ที พี นะครับ
คุณใช้
อ่า
ก็คือ
ใช่ป่ะผมว่าน่าจะนี่แหละ Facebook นี่นี่นี่
ค่ะ
จาก Facebook นะครับ
จากการโทรศัพท์ของรถ
ใช่
ความหล่อลื่นวันนี้แนะนำเลยค่ะว่าสามารถใช้สเปรย์อเนกประสงค์จากทางคาโก้ของเราได้ด้วยคุณพี่ขาอันนี้แจกให้ฟรีฟรีจ่ายเลยน่ารักจังเลยได้แล้วก็น่ารัก
จานสวยนะใครอยากโดนจานนี่เลย
แจกครับพี่
นี่เลย
วันนี้
เอาแจกแล้วครับพี่โอ้ขอบคุณครับได้ครับถ้าใครมาก็ได้สติ๊กเกอร์สวยๆอย่างนี้นะครับจากทางด้านร้านนะครับส่วนพี่เขาบูธพี่เขาก็เป็นเป็นอะไรครับพี่
ชุดคลัตชุดคลัต
อ๋อชุดคาร์ชุดคาร์แต่งนะครับอืมนี่ทางด้านติดต่อด้านร้าน ได้ที่ด้านนี้เลยนะครับ
ก็แล้วค่ะ
ถ้าสำหรับกลุ่ม battle เราอยากอยากรู้จักก็ก็มาได้นะครับ วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
ไม่มีค่าใช้จ่าย
มีแต่ของสวยๆ
เลยแบบไม่มีค่าใช้จ่าย
โอเคครับพี่
สามสาว
ผมว่าผมต้องเอาเอาไมค์ออกมาแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ค่ะแจกให้ฟรีอยากจะเดินไปแต่ว่าลำโพงมันไปไม่ถึงนะอ่ะใครบอกว่านะคะที่เสียงประชาสัมพันธ์จากทางคาโก้แล้วสนอกสนใจอยากจะเริ่มดูแลรถของคุณในวันนี้ค่ะคุณก็
นี่ก็เป็นโตโยต้านี่เป็นแมสแมสก็สวยเนี่ย
กันได้ย้ำว่าวันนี้
เฮ้ยจริงแมสก็สวย
ให้ฟรีนะคะแต่ที่ไม่ต้อง
ใช่ สติ๊กเกอร์แจกด้วยแจกเหรอครับ
แจก
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
คาโก้ Car Wash and Polish นะคะตัวนี้เขาเป็น
เฟซบุ๊กได้นะคะ
อ๋อ Facebook Facebook อะไรครับ
แบบเป็นคนและ เข้าจากที่ไทยกันด้วยค่ะ
เป็นเฟซบุ๊ก
ตามตามนี้เลยนะตามนี้เลยครับอ๋อตามนี้เลยนะครับ
ค่ะแจก
พี่เขาบอกตามนี้เลย
ส่วนผสมของโพลิเมอร์ค่ะจากประเทศ
โอเคนะครับเข้าเข้าไปดูกันได้นะครับทุกคน
นะคะอยากรู้สรรพคุณดีๆอยากจะดูแลรถยนต์นะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการล้างไปจนถึง
นี่ signature เลยพี่เป็นล้อแม็กพี่
วันนี้แนะนำเลยค่ะว่าให้คาโก้ได้ดูแลรถยนต์ของคุณ
นี่นี่นี่ แมสเหรอครับให้ผมเหรอครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ใครได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์
โอ้โหเนี่ยผมอยากทำหน้าที่แทนคุณบอยจริงคุณบอยไม่
ได้เลยนะ
ซึ่งคุณบอยไม่ว่างนะครับวันนี้ผม
แต่อย่างใด
เลยช้อนแทนนะครับวันนี้
สำหรับในขนาดที่เราแจกให้สำหรับทุกท่านนะคะก็คือขนาด
อันนี้เป็น rate ราคานะ
ห้า มิลลิลิตรเท่านั้นตัวนี้
อันนี้เป็นโบชัวร้านแล้ว rate ราคายางนะครับ
ใช้นะคะในการลดรอยได้แล้วก็ใครที่บอกว่ามีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆก็สามารถใช้ได้คุณพี่ขา
ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเป็นทั้งแม็กเป็นทั้งยางนะ
มาแวะรับคาโก้ก่อนคาโก้
โอ้ย เห็นแล้วงานมันดีมากเลยอะเฮ้ย
ใครเดินมาแล้วนะคะเดินทางสายกลางเนาะเลี้ยวซ้ายมานิดนึงนะเลี้ยวซ้ายมานิดนึงแวะรับคาโก้กันก่อนได้แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็เดินตรงเข้ามาเลยนะไม่ต้องผ่านไปไม่ต้องผ่านมามาเลยค่ะ
งานดีดี ดูดูจากแม็กนะครับ ตรงกลางเป็น comic นะครับ ไม่รู้นะผมอ่านถูกหรือเปล่าพี่
ได้คาโก้แจกให้ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยกับขนาด
สวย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 
สามสิบห้ามิลลิลิตร หรือท่านไหนนะคะบอกว่าเมื่อวานรับไปแล้วลองแล้วชอบมากซื้อได้เลยค่ะกับคาโก้ในขนาดสี่ร้อยห้าสิบสี่
เห็นสาวๆเห็นสาวๆแล้วเห็นสาวๆแล้วน่าน่าน่าราคาเขาหน่อยนะ
ตัวนี้ ราคาเพียงแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นย้ำเลยนะคะว่าเป็นราคาหลักสิบค่ะ
ขอดูสาวๆที่สวยหน่อยนะ
ใครที่สนอกสนใจก็เชิญได้เลยนะคะอ่ะคุณพี่คะ
โอ
แวะรั้บได้เลยค่ะแจกให้ฟรีกับคา
ย น่ารักแล้วครับน่าจะมานะครับ
อ่ะอันนี้แจกให้
ใครที่มาไม่พลาดแน่นอนสาวๆสวยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตค่ะ แจกให้เลยนะคะใครที่บอกว่าสนอกสนใจค่ะแล้วก็มาเจอกันที่งานก็แวะเข้ามา
นี่เลยนะครับโลโก้ร้าน
รับกันได้นะคะกับคาโก้ย้ำเลยว่าวันนี้เนี่ยคาโก้เรามีบริการนะคะแจกให้กับทุกท่านแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะหรือว่าท่านไหนนะคะใจดีอยากจะมาซื้อเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาซื้อได้รวมไปถึงค่ะถ้าเกิดว่าจบงานไปแล้วอยากจะได้เพิ่มเติมก็สามารถหาซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศรวมไปถึงร้านสะดวกซื้อค่ะอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีจัดจำหน่ายด้วยค่ะใครที่บอกว่าสนอกสนใจนั่งรับประทานอาหารอยู่อยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านขวาอยู่ด้านหน้า
เดี๋ยวจะติดต่อ อืม ได้ไปแล้วกับสาวสวย มา มาพี่ <laughs> เฮ้ยตากล้อง
หรือว่าอยู่ด้านหลังค่ะแวะมารับกันได้นะคะกับ
รู้สึกตากล้องผมจะชอบมากเลยนะ
Cargo Car Wash at Police Silicone Wax ตัวนี้
ต้องลองดูนะผมว่าน่าน่าน่าจะ work อยู่ดูจากคนขายแล้วสวยมากเลย
น่ารักเนี่ย
ครับพี่ เสร็จแล้วนะ
อันนี้พอแล้วเหรอ
ใช่
Looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending. Lyrical.